เอามือขวาสิ เออ แปรงข้างใน แปรงข้างใน
แปรงกระจก แปรงผีเสื้อ
แปรงข้างในทำไงลูก
แปรงผีเสื้อเขียว แปรงผีเสื้อเขียว
อ้าปาก ฟันบนต้องแปรงลงล่าง ฟันล่างต้องแปรงขึ้นบน แปรงฟันวันละสองหน แปรงฟันวันละสองหน ฟันล่างฟันบนขาวสะอาดจุง อ้าปากด้วย อ้า
ไม่ปากด้วย
อ้ากว้าง
มา อ้าปาก อ้าปาก
ป๊าแปรงให้หนูดีกว่า มา
น้องตังอ้าปากกว้างๆ ลูก อ้า ข้างในด้วย
แปรงข้างในให้ดูหน่อย เออ
อ๋อ
ข้างใน ข้างในแปรง
ข้างใน นี่ อึบ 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 ทำไง เก่งมาก
แปรงข้างในด้วยนั่นแหละ
แปรงข้างในด้วยลูก อ้าปากดิลูก แปรงเข้าไปข้างในด้วย
เนี่ย มันเป็นแบบ
ไปแปรงกระจกซะงั้น
โอ้ย ฉันก็ตก
อ้าปาก
อุ้ย มันเขียว มันเป็นแบบ